บางคนนะธนูเขาดีนี่บางคนเขาร้ายเราก็ต้องฉายหนังก็ ทำนายเหรียญทั้งสองด้านครับ นะบางคนเขาดีฟังอย่างนี้บางคนเออฉันร้ายอย่างนี้ก็ฟังอย่างนี้ครับนะผมไม่ได้ทายให้ใครครับทายให้กับธนูทุกคนนี่แหละแต่อย่างที่บอกบางคนเขาก็ดีบางคนเขาก็ร้ายอ่ะนะฮะ อริดีได้ยังไงอ่ะ ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนา ราศีธนูนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนธันวาคมครับ นะฮะ ดาวที่สัมผุดในกระดานสัมผุดในวันที่หนึ่งธันวานะครับแต่ในในวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยพระศุกร์ยังทับลักษณ์อยู่นะครับนะฮะจะเคลื่อนยกไปสู่ราศีมังกรประมาณวันที่ห้าแล้วผมก็เห็นว่าวันที่ห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย จะควบคุมได้มากกว่าก็ยกพระศุกร์มาไว้ที่มังกรนะครับเริ่มกันครับ ลัคนาราศีธนูดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวท่านก็คือพระฤหัสบดีเลขห้าไทยนี้ครับวันนี้เดี๋ยวนี้ไปสู่ราศีพฤษภครับ นะ พบอริอืมอริ อริมันหมายถึงอะไรล่ะอริมันคือปัญหาครับอุปสรรคอริแปลว่าภาระหนี้สินนะครับนะ อริเนี่ย คือการที่ดาวประจำตัวเราเนี่ยไปตกอริเนี่ย มันเหมือนกับเฮ้ยเราไปสู่ปัญหาก็ได้ครับนะหรือจะบอกว่าช่วงนี้ลัคนาราศีธนูนะมีปัญหาเข้าสู่ดวงชะตาเยอะเหลือเกินฉันต้องมีเหตุให้แก้ไขอะไรเยอะเหลือเกินฉันมีเหตุเจอกับปัญหาต่างๆนานาฉันมีเรื่องภาระหนี้สินให้กุ้มอกกุ้มใจได้หมดได้หมดนะครับนะอ่าพอมาอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยยังไงก็ตกอริไม่ผิดครับ ตกอริก็ตกอริครับแต่ตกอริแล้วเป็นยังไงฮะมันมีจุดดีให้ทำนายครับแต่สมมติตกอริเฮ้ยเป็นกาลีอีกโอ้โหอันนี้เรียกว่าแหมซ้ำเติมมาหน้าดูเลยนะอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ครับ นะฮะทีนี้พระรหัสเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ยเขายังมาจากราศีมีนพบ พบพันธุครับพันธุแปลว่าอะไรพันธุแปลว่า บ้าน ที่ดินยานยนต์อันนี้คือหลักทรัพย์ หรือผลประโยชน์ พันธุยังแปลว่าพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่พี่น้องโอ้ได้ด้วยจะเป็นบุคคลจะเป็นทรัพย์สินแยกส่วนกันครับพันธุนะแต่หวยจะออกตรงไหนได้หมดครับเพราะพบเรือนเดียวกันหวยจะออกตรงไหนอยู่ที่เขาละอย่างนี้เป็นต้นเท่ากับว่าอะไรฮะ ตัวคุณ และ จะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์ตัวคุณและครอบครัว เฮ้ยอาจมีปัญหาได้นะอาจมีปัญหาได้นะนะฮะแต่ทีนี้อย่างที่บอกฮะก็ต้องดูว่าพระรหัสน่ะ เขามาดีหรือเปล่านะฮะหากพระรหัสมาดีอ่ะ สมมติพระรหัสมาดีเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเรียกว่าทายดีให้ นะฮะให้ พระรหัสเป็นกาลีอืมพระรหัสเป็นกาลีอันนี้ก็ต้องทายร้ายเห็นไหมแตกต่างยังธนูแตกต่างกันชัดเจนเลยฮะนี่แค่ใส่ทักษะ ยังมีอย่างอื่นที่บ่งบอกว่าจะดีหรือจะร้ายเหมือนกับ เหมือนกับคณะลูกขุนนะครับสมมติมีคณะลูกขุนสักสี่คนเนี้ย อืมท่านหนึ่งท่านหนึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นทักษาและอีกสามท่านว่าอย่างไรล่ะนั่นไงนั่นไงนะอีกสามท่านว่าอย่างไร สมมติทั้งสี่ท่านพูดเนื้อเดียวกันไม่ดีโอ้โหอันนี้แจ็คพอตแตกเลยทีนี้เหนื่อยละทีนี้เหนื่อยละนะหรืออืมทักษาว่าไม่ดีเฮ้ยแต่อีกสามท่านบอกดีนะอ่าแสดงว่าอะไรฮะ น่าจะมีเกณฑ์ที่ดีมากกว่าแต่แต่อย่างน้อยก็มีท่านหนึ่งบอกว่าไม่ดีอืมมันต้องมีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ไหมอย่างนี้เป็นต้นแต่โดยรวมมันดีนะอย่างนี้ก็ได้ครับนะซึ่ง การทำนายดาวในจักรราศี เรานึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่งก็ได้ครับดาวจรเนี่ยมันเป็นเปลือกครับนะฮะเปลือกภายนอกแต่ต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะมันมีทั้งเนื้อมันมีทั้งแก่นมันมีทั้งรากอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันมีต้องหลายส่วนเนี่ยแต่เราเห็นแค่ดาวจรเหมือนกับเห็นแค่เปลือกฉะนั้นเราจะไปชี้ดาวอยู่อย่างเงี้ยต้องร้ายนะดาวอยู่ตรงเนี้ยต้องดีนะบางทีพูดอย่างนั้นมิได้ นะครับนะฮะเพราะเรายังไม่เห็นบริบทที่แท้จริงเหมือนกับ ใส่สูทมาแน่นะว่าคนดีอ่ะสักทั้งตัวเลยแน่เหรอว่าเขาร้ายอ่ะนั่นสินั่นสิสักทั้งตัวคนดีก็ได้ใส่สูทอืมเกเรชะมัดเลยก็ได้เห็นป่ะเห็นป่ะ เปลือกก็คือเปลือกครับบางทีเปลือกดีอ่ะแล้วทักษาดีลูกขุนดีใส่สูทดีจริงๆอย่างที่เขาใส่สักทั้งตัวอืมเกเรจริงๆนะอ่ะได้หมดเห็นไหมเห็นป่ะ จะเอาอะไรแน่กับสิ่งที่เราเห็น นะเราเห็นพระรหัสอยู่ในอริอย่าคิดว่าเสีย อ้าวดีได้นะผมบอกก่อนดีได้นะดียังไงอ้าวสมมติพระรหัสดีงามเนี้ย แก้ปัญหาก่อน มีปัญหาละมีปัญหาเขาบอกว่าให้แก้ปัญหาก่อนแล้วนะฮะแล้วจะได้คุณประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นนะหากเกเรอืมจะเกิดจะเกิดปัญหาใหญ่ๆกับพันธุอ่ะคุณอาจจะมีปัญหาเนี่ยถ้าเกิดพระรหัสเสียหายเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหากับครอบครัวคุณหรือคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินยานยนต์ได้หมดนะแต่พระรหัสดีงามเนี้ย อาจจะแก้ปัญหาให้กับครอบครัวและได้ผลประโยชน์อาจจะแก้ปัญหาเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์แล้วได้ผลประโยชน์เห็นป่ะแต่ละคนเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันแล้วครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะ ทำนายคลิปของผมเนี่ย อันเนี้ยเป็นการแนะนำ นะแต่คำแนะนำเนี่ย มันก็แฝงไปด้วยคำทำนายของแต่ละเดือนครับนะลองวิเคราะห์ตามแล้วจะได้เห็นประโยชน์อย่างเรียกว่าอย่างแท้จริงครับ นะ จริงผมพูดได้เลยนะฮะวิเคราะห์ตามจะได้ผลประโยชน์อย่างแท้จริงครับวิเคราะห์ให้ดีๆเถอะแล้วคุณจะอืมเป็นอย่างนี้นี่เองเออเห็นป่ะมันลึกซึ้งกว่านิดหนึ่งนะซึ่งท้ายคลิปผมก็มีวิธีการหาทักษะให้คุณ นะครับนะฮะเป็น pop-up เด้งเลยท้ายคลิปดึง อยากรู้ไปเรียนรู้เอาอยากรู้ไปเรียนรู้เอา เมื่อเรียนรู้ก็จะได้รู้เมื่อได้รู้ฉันก็เวลาดูคลิปเนี่ยอืมจะดูคลิปใครก็ช่างเถอะลองเอาทักษะที่เรารู้เนี่ยไปจับดูสินะไปจับดูสิแล้วคุณจะโอ้โหเป็นอย่างนี้แน่เป็นไงฉันพอจะรู้อะไรมากขึ้นแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นเป็นผลประโยชน์ที่คุณจะได้ครับอย่างนี้ครับไหนมาดูการเงินฉันสิอ่ะ เงินทองฉันเป็นอย่างไรเงินทองคุณคือดาวพระเสาร์ครับนะแต่ก่อนดูพระเสาร์ช่วยมาดูพระศุกร์ก่อนเพราะอะไรฮะมีพระศุกร์มาสร้างเรื่องอะไรในภพการเงินเงินฉันถึงต้องไปอยู่อย่างเงี้ย อย่างนี้เป็นต้นครับนะ พระศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนอรินั่นโอ้โห โอ้ยเจอเนื้อเจอตัวแล้วอ่ะมาทายกันแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือ คือคำว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในทีเนี้ยมันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างแท้จริงไม่ได้คือเอาเป็นว่าอย่าใช้ผมใช้คำผิดไปหน่อย อย่าใช้คำว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้ครับมันเห็นแค่เปลือกผมใส่ทักษะเพื่อเจาะเนื้อในให้มันลึกแต่ แก่นแก่นคือทายยันแก่นเนี่ย มันโจทย์ไม่ครบอะครับ โจทย์ไม่ครบทายไม่ได้หรอกครับนะอ่ะแต่เชื่อเหอะมันได้ประโยชน์เยอะอ่ะเรามาเริ่มกันใหม่ก่อนผมเห็นดาวพระศุกร์เมื่อกี้เพิ่งเห็นคือผมทายไม่มีสคริปต์หรอกครับเห็นดาวก็ทายไปทายไปทายไปพอเห็นพระศุกร์โอ้โหฉุกคิดเลยพระรหัสอยู่ตรงนี้พอดี คุณ และอะไรฮะคุณและพันธุอ่ะตัวคุณทีนี้คุณจูงไปด้วยจูงพันธุไปด้วยพันธุคือบ้านที่ดินยานยนต์หรือจูงครอบครัวไปด้วย แล้วก็ไปอยู่ในภพปัญหา คุณกับครอบครัวอาจจะร่วมกับปัญหาหรือคุณนำปัญหาไปให้ครอบครัวหรือครอบครัวนำปัญหามาให้คุณ หรือคุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์เห็นไหมที่พูดมาได้หมดครับ แล้วมันเป็นยังไง และปัญหาก็มาสู่ภพการเงินเอาละทีนี้ทีนี้นะฮะพอปัญหามาสู่ภพการเงินเนี่ยก็ต้องบอกว่า เฮ้ย เฮ้ยเงินฉันมีปัญหาเออพูดกันทีนะ อริมาสู่การเงินเงินฉันมีปัญหาเหรอเออใช่เงินเธอมีปัญหานะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ พอเงินมีปัญหาปุ๊บ การเงินไปไหนฮะการเงินไปสู่สหัชชะครับนะพอเงินเนี่ยตัวปัญหาอริมาเนี่ย ปัญหาทางการเงิน หรือเกิดภาระหนี้สินทางการเงิน นะ อย่างที่บอกครับอริ ก็คืออริครับแต่อริทายดีได้ทายดียังไงเหรออ่ะเรามาเริ่มกันทายดีก่อนนะเดี๋ยวจะทายแล้วให้ฟังนะเพราะบางคนนะธนูเขาดีนี่บางคนเขาร้ายเราก็ต้องอ่ะฉายหนังก็ ทำนายเหรียญทั้งสองด้านครับ นะบางคนเขาดีฟังอย่างนี้บางคนเออฉันร้ายอย่างนี้ก็ฟังอย่างนี้ครับนะผมไม่ได้ทายให้ใครครับทายให้กับธนูทุกคนนี่แหละแต่อย่างที่บอกบางคนเขาก็ดีบางคนเขาก็ร้ายอ่ะนะฮะ อริดีได้ยังไงอ่ะตัวเองพันธุไปสู่อริอ่ะ แล้วอริก็มาสู่การเงินนะฮะการเงินไปสู่สหัชชะสหัชชะก็ไปสู่พันธุงูกินหางแล้วทีนี้นะฮะ ศุกร์บ้านเสาเสาบ้านราหูราหูบ้านพฤหัสพฤหัสบ้านศุกร์ศุกร์บ้านเสาเห็นป่ะวนกันแล้วแสดงว่าดาวกลุ่มนี้เขาคุยกันเรื่องเดียวกันนี่เขาคุยกันเรื่องเดียวกันเราก็ต้องฉายหนังให้มันถูกเรื่องนะ คือครั้งเนี้ย ในส่วนคือคือลัคนาราศีธนูในเดือนธันวาเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีปัญหาทางการเงินแต่ถ้า ดาวดี พระศุกร์เอ่ยเสาเอ่ยราหูเอ่ยพฤหัสเอ่ยไม่มีความเสียหายอ่าความเสียหายอาจจะไปสู่อาทิตย์ พุธอังคารอะไรอย่างนี้สามสี่องค์เนี้ยไม่เสียก็ต้องทายดีครับดีว่ายังไง มีอริมาสู่การเงินดีได้เหรอดีได้อ่ะฟัง คุณ และ ครอบครัวหรือเป็นบ้านที่ดียานยนต์ มีปัญหา แล้วปัญหามาสู่การเงินตรงนี้อย่าลืมว่ามันมีคำว่าภาระหนี้สินด้วยแก้ปัญหาแล้วดีกาดีงามฮะเช่น บางคนเกิดปัญหาขึ้น ยังไงอะเอาบ้านเอาที่เอายานยนต์ทำไมฮะ ภาระหนี้สินนี่ เอาสู่ธนาคารก็ได้ฮะเพื่ออะไรฮะเพื่อนำเงินมาแก้ไขครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะหรือหรือเกณฑ์นี้ทายได้ถึงขนาดว่าฉันกำลังจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถเลยนะเพราะอะไรครับเนี่ย มีภาระหนี้สินสู่การเงินคุณกำลังคุณกำลังจะแก้ปัญหาภาระหนี้สินทางการเงิน เงินจะซื้อบ้านจะซื้อที่จะซื้อรถเฮ้ยเงินฉันไม่พอเอาเงินไม่พอได้ยังไงเงินไม่พอเธอก็ไปกู้สิอ้าวก็พาคุณไปอยู่ในภาระหนี้สินภาระหนี้สินไปสู่การเงินเป็นการกู้หนี้ยืมสินครับ นะบางคนก็อาจจะกู้ญาติกู้เพื่อนได้หมดนะครับเฮ้ยมีตังค์ป่ะขอเอามาหมุนก่อนมาซื้อก่อนเดี๋ยวมีแล้วจะคืนให้ได้หรือ ไปติดต่อธนาคารเลยเป็นภาระหนี้สินเป็นงวดๆเป็นปีๆกันไปเลยคือเดินในระบบไปเลย ก็ได้ครับเห็นไหมแค่ตรงนี้ดีเหมือนกันเนี่ยก็ยังไม่เหมือนกันเลยครับบางคนกู้ญาติบางคนกู้เพื่อน บางคนก็กู้ธนาคารครับ จะกู้ใครก็ช่างเหอะแต่มีเหตุกู้หนี้ยืมสินสู่ดวงชะตาเป็นเขาเรียกว่าดาวไม่เสียนี่ กู้หนี้คือกู้ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถเป็นการกู้กู้ที่ดีงามครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะเพราะอะไรฮะเพราะการเงินมาสู่สหัชชะเนี่ยสหัชชะแปลว่าอะไรสหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารไงครับ สหัชชะแปลว่าเพื่อนแปลว่าญาติ แสดงว่ามีการติดต่อสื่อสารทางการเงินหรือ ฉันไปพึ่งเรื่องเงินกับญาติกับเพื่อนเพื่ออะไรฮะ สื่อสารเพื่อนนะอ่าสหัชชะไปไหนมาพันธุแสดงว่า พันธุคือครอบครัวคือบ้านที่ดินยานยนต์ฉันจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถนะกู้เพื่อนกู้ญาติ กู้ธนาคารซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถอันนี้คือเรียกว่า ภาระหนี้สินสู่การเงินเป็นภาระที่ดีครับเพราะดาวไม่เสียนี่เป็นภาระที่ดี ถูกไหมครับอ่ะถ้าเกิดหนึ่งในเนี้ยใครก็ได้นะหนึ่งในเนี้ยเกิดเสียสักคนหนึ่งเกิดเสียสักคนหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดเสียสักคนหนึ่งอะไรเกิดขึ้นครับง่ายๆก่อนเลยครับนะง่ายๆก่อนครับอะไรเกิดขึ้นภาระคุณเนี่ย ไปสู่อริอริอย่างที่บอกฮะเป็นภาระหนี้สินนะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องค่างวดบ้านค่างวดที่ดินค่างวดยานยนต์ก็ได้ครับ นะฮะก็เลยเป็นยังไงฉันก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครฮะจากญาติจากเพื่อนก็ได้ครับ น่าจากญาติจากเพื่อนหรืออยู่ดีๆเพื่อนหรือว่าญาติ มาขอความช่วยเหลือทางการเงินคุณ ก็ได้นะครับ นะฮะก็ได้นะครับคุณไปขอความช่วยเหลือเขาเขามาขอความช่วยเหลือคุณคือมันมีเรื่องเดือดร้อนฉันเลยต้องไปขอความช่วยเหลือ อันนี้อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับซื้อครับเพราะอะไรฮะซื้อมันเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ตรงเนี้ยเหมือนกับ เฮ้ย ส่วนใหญ่นะมันเป็นเรื่องของการค้างไม่ได้ซื้อฮะเหมือนกับเฮ้ยเดือนนี้หมุนไม่ทันนะ นะฮะขอยืมก่อนได้ไหมมาหมุนจ่ายค่างวดก่อนได้ไหมอันนี้ก็ถ่ายได้นะค้างค่างวดเขาเรียกว่ากาลีฮะแต่ว่าไปซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นกาลีซื้อคือสิ่งที่ดีไงครับ ฉันจะซื้อบ้านเนี่ย มันดีไหมล่ะมันดีไม่ดีจะซื้อทำไมล่ะซื้อที่ซื้อรถดีไหมดี อย่างเงี้ยนะแต่ค้างค่างวดอันนี้ไม่ดีนะหรือติดติดขัดขัดหรือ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 อริเนี่ยแปลว่าปัญหา เฮ้ยมีฉันมีปัญหาเรื่องพันธุหลังคารั่วก็ได้นะคุณคือไม่ต้องเรื่องใหญ่มากนะอะหลังคารั่วนะฮะเฮ้ย ไฟตกเพิ่มตู้เย็นพังเงี้ยเอาแล้วกู <laughs> เอาแล้วกูนะตู้เย็นพังอาจจะ ติดต่อปัญหาภาระหนี้สิน ง่ายๆครับแค่คุณใช้บัตรเครดิต รูดตึง แล้วจ่ายทีหลัง ภาระหนี้สินไหมภาระหนี้สินทางการเงินทันทีนะครับ เห็นป่ะแค่นี้ก็เป็นภาระหนี้สินแล้วคุณ เรื่องใหญ่ก็ได้เรื่องเล็กก็ได้ครับ นะใหญ่ก็ทายได้เล็กก็ทายได้แต่ฉันมีภาระหนี้สินกู้ธนาคารแบบใหญ่ๆมาซื้อหรือใช้บัตรเครดิตคือเกิดอะไรฮะเกิดความเสียหายเกี่ยวกับพันธุอะนะอย่างที่บอกอะนะน้ำไม่ไหลไฟดับอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดฮะหลังคารั่วหรือบางคนอืมใหญ่กว่านั้นก็แล้วแต่ดวงชะตาคนแต่ละคนครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะพูดง่ายๆครับ ลัคนาธนูเนี่ยนะฮะมันเหมือนกับมีความเสียหายเรื่องถิ่นอยู่อาศัยมีความเสียหายเรื่องของที่ดินมีความเสียหายด้านยานยนต์ เข้าสู่ดวงชะตาครับ อันนี้เรียกว่าเป็นเกณฑ์เรียกว่าค่อนข้างจะชัดเจนของลัคนาธนูนะฮะแต่ถ้าพระรหัสดีงามเนี่ยมันเหมือนกับ มันมีเกราะคุ้มกันนะครับ นะฮะฉันมีปัญหาเรื่องถิ่นอยู่อาศัย นะฮะบางทีมีปัญหาถิ่นอยู่อาศัยบางคนก็อาจจะต้องย้ายถิ่นอยู่อาศัยก็ได้ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับนะแต่ละคนไม่เหมือนกันครับฉันต้องย้ายที่อยู่อาศัยมีคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเฮ้ยไปเจออันนี้ดีกว่าแล้วย้ายไม่ใช่อาการนั้นนะครับไม่ใช่อาการนั้นนะครับเป็นอาการที่เรียกว่าไอ้ที่อยู่เดิมอ่ะมันมีปัญหา แล้วฉันต้องย้ายอย่างนี้มากกว่าครับ นะฮะอย่างนี้มากกว่าธนู ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในเกณฑ์อย่างนี้ซะมากกว่าครับนะแต่ถ้ามีแบบว่ามีสิริมงคลครอบงำเงี้ยอ่ามีเกราะอ่ะเออเหมือนกับลูกปืนมาติดเสื้อเกราะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกอ่าอาจจะ มีนิดนิดหน่อยเจ็บนิดนิดหน่อยแต่แต่ฉันไม่ตายหรอกฉันมีเสื้อเกราะเขาเรียกว่ามีเกราะคุ้มกันเป็นสิริมงคลไม่ได้เป็นกาลีถ้าเป็นกาลีนี่เรียกว่าโอ้โหเนื้อเปล่าๆเลยอ่ะตีก็เจ็บอ่ะอ่าไม่ต้องยิงนะฮะตีก็เจ็บแล้วหยิกก็เจ็บแล้วนะฮะตอนนี้เขามีเสื้อเกราะมีเสื้อเกราะก็ มีปัญหาได้ครับแต่อะไรฮะแต่ฉันสามารถแก้ไขได้โดยง่ายนี่เขาเรียกว่ามีเสื้อเกราะครับนะ ปัญหาใหญ่ๆของธนูคือบ้านที่ดินยานยนต์สร้างปัญหาชะมัดเลยในช่วงนี้เจอปัญหาบ่อยแต่ถ้าพระรหัสดีฉันก็แก้ได้ง่าย พระรหัสเสีย แก้แล้วก็ไม่จบหรือแก้เรื่องหนึ่งเดี๋ยวเรื่องใหม่งอกอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นครับนะการเงินก็เหมือนกันครับนะฮะช่วงนี้มีเหตุเรียกว่าธนูเนี่ยมีเหตุวิ่งเต้นทางการเงินเหลือเกิน นะฮะมีเรียกว่าและอีกอย่างหนึ่งสุ่มเสี่ยงกับการเป็นหนี้เป็นสินเหลือเกินธนูทายได้อย่างนั้นครับนะฮะทายได้อย่างนั้นครับนะฮะแล้วก็ ปัญหาภาระหนี้สินอย่างที่บอกอะมีปัญหา อริมาสู่การเงินเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างที่บอกอะส่วนดีก็ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถอะไรพวกเนี้ยหรือมีเกณฑ์ได้คุณงามความดีจากครอบครัวแต่แต่แต่ต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก่อนนะจริงต้องคือไม่ได้มาแบบโดยง่ายอะฮะต้องแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งสักอย่างหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปรับมาอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เรามาดูอาทิตย์พุธอังคารกันบ้างนะอาทิตย์เป็นใครอาทิตย์ร่วมพุธในราศีพิจิกภพวินาศนะ ฟังแล้ววินาศนะ วินาศนะเนี่ยพิจิกเนี่ยคือวินาศครับวินาศแปลว่าเสียหายครับ แต่วินาศทายดีได้นะนะภพเรือนเห็นไหมอริก็ทายดีได้ครับ วินาศก็ทายดีได้ครับนะอริทายเสียได้ไหมทายได้ทายดีได้วินาศก็เหมือนกันทายดีได้ทายเสียได้มันอยู่ที่อะไรครับมันอยู่ที่บริบทดวงดาว เขามาดีหรือเขามาร้ายล่ะ นะฮะ หากอาทิตย์และพุธไม่เสียหายอ่ะ อ่ะทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้างอาทิตย์พุธอังคาร ถ้าสามองค์นี้ไม่เสียล่ะ นะฮะถ้าสามองค์นี้ไม่เสียล่ะ วินาศนะมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลวินาศนะมันแปลว่าเบื้องหลังครับ นะเบื้องหลังครับนะ อะไรมาอยู่เบื้องหลังฉันอันดับแรกดาวอาทิตย์ครับที่ดาวอาทิตย์คือสุภะครับสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับนะ ทีนี้ คุณเนี่ยอ่ะสมมติถ้าตรงนี้ดีเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องเสียสิเออใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องเสียเพราะว่ามันต้องมีมันจะต้องมีหนึ่งในนี้เป็นกาลีนะถ้าสามองค์นี้ไม่เสียแสดงว่าไอ้สี่องค์นี้เสียแน่นอนอันนี้อาจจะเป็นดวงจันทร์ก็ได้เออไม่จันทร์ไม่ลงอ่ะจันทร์ราศีกรกฎอ่ะมันไม่ลงอ่ะคืออย่างนี้ครับ พระจันทร์เนี่ย สำคัญนะครับแต่พระจันทร์เนี่ยท่านเดินเร็วครับราศีละสองวันครึ่งอืม ราศีสองวันครึ่ง ทายวันนี้มะรืนก็เปลี่ยนครับนะฮะสองวันครึ่งท่านจะเดินหนึ่งราศีนะฮะผมทายวันเนี้ย มะรืนมีคนมาดูท่านก็ยกแล้ว อีกอีกสามวันมีคนมาดูท่านก็ยกแล้วอ่ะไปทายอยู่ตรงเนี้ยท่านไปไหนตอนไหนแล้วแล้วมันจะใช่เรื่องนี้ไหมก็ขอ ขอว่าไม่ลงดวงจันทร์แล้วกันเพราะเขาเขาเดินเร็วอะแล้วจะให้เรามายกตัวอย่างทั้งสิบสองละโอ้โหคลิปชั่วโมงครึ่งละทีนี้นะฮะนะฮะทีนี้ ไม่ต้องดูจันทร์ดูอย่างอื่นได้ครับดูอย่างอื่นได้ไม่ว่ากันนะฮะ ทีนี้พระพระอาทิตย์เนี่ยมาจากราศีสิงห์ภพ สุภะเนี่ยสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับหากอาทิตย์ดีนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่มาสู่วินาศนะเนี่ยบอกแล้วไงวินาศนะมันแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลังต่างถิ่นแดนไกลนะ ถึงสมมติสมมติสมมติว่า อันนี้ดีศุกร์เสาร์ราหูพฤหัสต้องเสียแน่นอนนะต้องเสียแน่นอนเรายกเว้นดวงจันทร์นะยกเว้นจันทร์สักดวงแล้วกันเพราะไม่อยู่ในคำทำนายเนี่ยเพราะจันทร์เดินเร็วเราไม่ทำนายนะแสดงว่าสี่องค์นี้ต้องเสีย เมื่อสี่องค์นี้เสียคุณอาจจะมีปัญหาภาระหนี้สินอย่างที่ว่าอย่างที่ว่าบ้านเอ่ยที่ดินเอ่ยยานยนต์เอ่ยสร้างปัญหาแต่อาทิตย์ฉันไม่เสีย สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เสียมาอยู่ในวินาศนะวินาศนะก็ไม่เสียแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลังแสดงว่า ฉันจะเสียหายในสี่องค์นี้สร้างความเสียหาย แต่ฉันมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้การสนับสนุนนั่นฉันรอดฉันรอดแล้วเว้ย <laughs> เนี่ยเห็นปะ ดวงเขาบอกว่าร้าย แต่ดวงก็ต้องบอกว่าอะไรดีครับ นะฮะเพราะอะไรฮะ เพราะทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะมันดีอยู่เจ็ดเสียอยู่หนึ่งใช่ครับมันมีเรื่องเสียหายแต่มันก็มีเรื่องดีๆถูกไหมล่ะอ่าฮะมันมีเสียแล้วมันก็มีดีเสียอะไรฉันอาจจะเสียหายเรื่องภาระหนี้สินแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาหนุนหลังให้การสนับสนุนฉันอย่างนี้เป็นต้น นะครับ และดาวอาทิตย์ที่มาจากราศีสิงห์ยังแปลว่าความสำเร็จด้วย ผู้ใหญ่ฉัน ช่วยฉันได้แน่ละและมันสำเร็จด้วยสิอย่างนี้ก็ทายได้ครับทีนี้ พระ พุธเนี่ย มาจากราศีกันภพกัมมะกัมมะแปลว่า งานที่ฉันทำพบการงานแหละพบการงานแหละงานที่ฉันทำหรือสิ่งที่ฉันต้องทำนะนะฮะแสดงว่า ฉันมีปัญหาอะไรก็ช่าง ผู้หลับเนี่ยกัมมะไงผู้หลักผู้ใหญ่จัดการให้หมดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดช่วยแบบหายคัน ก็ดีงามไปเห็นไหมเสียได้ครับแต่ก็ดีได้ครับเห็นหรือยังเห็นแล้วใช่ไหมเห็นไหมดาวเสียก็ต้องมีดาวดีครับนะทีนี้พระพุธเนี่ย ยังมาจากอะไรฮะมาจากมิถุนภพ ปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่สูตรคู่สัญญาในส่วนนี้เดี๋ยวไว้ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอะไรเราจะถ่ายคู่ครองอย่างเดียวไม่คู่ไม่ถ่ายอย่างอื่นนะเราไว้ถ่ายแบบ เรื่องคู่ครองไงอ่ะอันนี้เรื่องการเงินเรื่องนู้นเรื่องนี้ทั่วๆไปเดี๋ยวคู่ครองเราถ่ายพระพุธเรื่องที่มาจากมิถุนเนี่ยฉายหนังเรื่องเดียวเลยอ่ะทีนี้อย่างที่บอก ฉันจะแย่ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนฉันอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้ เอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเนี่ยแล้วเจ้าตัวของ วินาศนะไปไหนอืมลืมดูเลยลืมดูเลยนะฮะ เจ้าเรือนของวินาศนะเนี่ย ก็คือดาวอังคารนี่แหละครับนะวันนี้เดี๋ยวนี้ไปสู่ราศีกรกฎครับราศีกรกฎคือ อ่า มรณะนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ดำเนินการแก้ไขให้และ เจ้าเรือนเขาไปสู่มรณะเนี่ยมรณะแปลว่าอะไรฮะมรณะแปลว่าจากไปครับ อันนี้ เหมือนกับตอกย้ำว่า เนี่ยพระอาทิตย์มาเนี่ย เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ งานนี้คุณมีปัญคือธนูคุณโชคดีอ่ะอ่ะใช้คำนี้ก็ได้คุณอาจจะว่าฉันตกอริโชคร้ายจังเลยคุณตกอริโชคร้ายก็ไม่ว่ากันครับ นะฮะแต่คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและไปสู่มรณะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคือจากไปอะมรณะ มรณะ มรณะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็อืมท่านช่วยเราได้นะท่านช่วยเราได้ทีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่เป็นใครก็อีกเรื่องหนึ่งบางคนผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นเจ้านายบางคนผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนในครอบครัวได้หมด เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณที่คือเหมือนกับคุณจะรู้อะว่าเขาเป็นใครอะ คนเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เยอะหรอกครับ นะคนคนนั้นอะคุณจะรู้ว่าเรื่องอย่างเงี้ยคนคนนี้ช่วยได้ผู้หลักผู้ใหญ่คนนั้นแหละจะมาช่วยคลี่คลายปัญหาให้กับคุณครับอย่างนี้เป็นต้นครับเรียกว่าอืมค่อนข้างจะดีนะอย่างนี้ครับทีนี้เรามาคุยเรื่องคู่ครองกัน คู่ครองของลัคนาราศีธนูก็คือเจ้าเรือนราศีมิถุนนี่ฮะ ดาวพุธครับนะดาวพุธ ดาวพุธเป็นยังไงดาวพุธเนี่ย คือคู่ครองมาสู่อะไรฮะมาสู่วินาศนะนั่นทีนี้ คืออย่างนี้ครับ ในส่วนนี้ในส่วนดีอ่ะผมจะยกดีกับร้ายไปเลยนะนั่นก็ได้ไม่ต้องมาลีลากันมาก ในส่วนดีนะครับนะฮะพุธมาร่วมอาทิตย์ในราศีพิจิกเนี่ยเหมือนกับ เฮ้ยระวังช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นยังไงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย มันแนะนำอะไรให้ฉันเหรอเออเหมือนกับนี่คนเนี้ยฉันดูไว้ให้อ่ะค่อนข้างจะดีนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะหรือ ฉันมีคู่แล้วก็ได้อ่ะบางคนยังไม่มีคู่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะแนะนำอะไรให้หรือฉันมีผู้หลักฉันฉันมีคู่แล้วฉันมีคู่แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ คือพอใจก็ได้ครับเขาอยู่คู่กันเงี้ยผู้ใหญ่พอใจในคู่ครองฉันเพราะอะไรฮะเพราะคู่ครองฉันได้ทำอะไรบางอย่าง ให้เขาเป็นที่น่าพอใจหรือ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  หรือจะบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ มอบหมายงานให้ฉัน